สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาซื้อขนมกันอีกแล้วที่อารีย์ซอย 1 ค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูร้าน เอ่อ ร้านอะไรวะ ร้านครัวซองนะคะ ที่เป็นร้านเปิดใหม่ เขาบอกว่าอร่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันจะมีความหลากหลายแล้วก็น่าสนใจยังไงค่ะ ไปกันเลย
ใส่ให้ไปนะค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน qraft นะคะ Q R A F T เป็นร้านขาย เอ่อ เป็นร้านขายครัวซองนะคะ แล้วก็เป็นพวกชาต่างๆ ตอนนี้ร้านก็ยังแบบ soft opening อยู่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ กินอะไรดีอะ ว้ายแต่เราไม่ได้สั่งล่วงหน้ามา ค่ะ โอเคค่ะ
เอาเก็บไหมค่ะ
เอาอะไรเอาเดี๋ยวนะแป๊บนึง เราเราถ้าเกิดเป็นแบบชานมไข่มุกจะหวานไหมคะ
ค่ะ
หวานไหมคะ
ถ้าตัวนี้ของเราจะเป็นสูตรหวานน้อยค่ะเราของเราจะมีสูตรเขียว
อ๋อค่ะ แล้วถ้าเกิดเป็น cold brew เป็นยังไงอะมันกินได้ค่ะ
ถ้าเราจะเป็นชาเอาไปอบในน้ำอะค่ะเราจะอบไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนที่เราจะเสิร์ฟมันจะได้รสอูมามิค่ะ
งั้นเอา genmaicha เหมือนกัน
เกมไมฉะเป็นสองแก้วนะคะ
ค่ะ
อ๋อแล้วอันนี้ก็จะเป็น pre-order
นี่ค่ะ ปรากฏว่านะคะ วันนี้ เรา มาตอนประมาณบ่ายโมงนะคะ ก็ได้กิน ครัวซองที่มันเหลืออยู่หน้าร้านก็เหลือแค่ อะไรนะมิโซะ เหลือแค่อะไรนะเดี๋ยวก่อน เหลือแค่รส Miso Caramel อย่างเดียวนะคะ เหลือแค่ Miso Caramel ชิ้นเดียว ดูหลังดูจากโต๊ะดูจากเคาน์เตอร์ข้างหลังได้คือไม่มีแล้ว เขาบอกว่ามันจะมาอีกทีประมาณบ่ายสองนะคะ ซึ่งเราก็คงไม่รอ ก็เลยสั่งน้ำกินแทนนะคะ น้ำก็จะเป็นแบบ พวก cold brew แล้วก็เป็นพวกแบบกาแฟเป็นยูสุ wild honey นะคะ Miso Caramel tea can coffee แล้วก็ชาจีน ชาไต้หวันที่เป็นชานมไข่มุกนะคะ รวมไปถึง ชาญี่ปุ่น นะคะ แล้วก็พวกแบบ cold brew เดี๋ยวลองซื้อกลับบ้านไปกินว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ นี่อันนี้เราซื้อมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศร้านนะคะ สรุปก็คือต้องขับรถมาอีกทีบ่ายสองค่ะ ถึงจะได้กิน แต่ว่าไม่เป็นไรเราซื้อ Miso Caramel ไปชิมแล้ว โอเคนะคะ โอเคค่ะ เราก็ขึ้นรถมาแล้วนะคะ วันนี้ที่เราซื้อก็เป็น เอ่อ อะไรนะ เป็น green tea genmaicha นะคะ ก็คือเป็นแบบว่าเป็นชาสกัดเย็น เดี๋ยวจะลองชิมว่ารสชาติเป็นไงดูแพ็กเกจ อย่างดีเลยนะคะ อืม อืม หอม ก็คือเป็นแบบเป็นกลิ่นแบบข้าวคั่วเนาะเป็นกลิ่นแบบชาข้าวคั่วแล้วก็แบบเป็นชาเขียวค่ะแต่ว่าเป็นชาเขียวข้าวคั่ว หอมมาก แบบจิบแล้วแบบสบายใจมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่บ้านแล้วนะคะแล้วก็เอา เอ่อครัวซองรส Miso Caramel มาลองชิมกันที่ เหลือชิ้นเดียวสุดท้ายของร้านที่เราไปนะขนาดไปประมาณแบบเที่ยงครึ่งเนาะเดี๋ยวลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนาะ นี่ มันจะมีไส้เปล่าไม่รู้อะ อ่ะ อืม อืม แป้งก็แบบ นุ่มดีนะคะแล้วก็ ส่วนพอกินไปแล้วเนี่ยข้างในมันจะมี มันจะมีเหมือนเป็นแบบซอสหรือว่าเป็นน้ำอะไรบางอย่างที่แบบ รสชาติออกหวานๆคาราเมลคาราเมลอะไรประมาณเนี้ยค่ะอืม ก็ดีค่ะอร่อยดีแล้วก็ หอมๆมันเนี่ยมันจะหอมๆ เนี่ยถึงเวลานี้แล้วมันจะเป็นแบบนี้ ไม่ต้องเนี่ยเป็นประมาณอย่างนี้นะคะเนี่ยให้ดู อืม ไอ้ตรงขาวๆที่เห็นนี่น่าจะเป็น คาราเมล ออกเหมือนหวานแล้วก็มีเปรี้ยวนิดๆโอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันอีกที ครั้งหน้า บ๊ายบาย